นี่
อดทนเอาอยาก
โอ้ย
จำเล่าอะไรก็จำไม่ได้ละ
โอ้ยสั่งไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้จำไม่ได้ เออเหมือนเราเอาแต่ใจอ่ะเออใช่ค่ะ เออ
ปิดไฟหน่อยได้ไหมปิดให้มันมืดอ่ะ
ทำไมคุณถึงไม่มีแฟน ปิดไฟปิดไฟ ทำไม
ปิดให้มันมืดได้ปะ
มืดมืดต้องมืดมืดต้องมืดมืด
แล้วแบบปิดชอบแบบไหนมากกว่ามืดหรือสว่าง
ตอนนี้ใช่ปะชอบมืดมืด เอาคุณชอบมืดมืดหรือสว่าง
ผมชอบสว่างอะดิ
อ่าชอบสว่าง เออมุ่งอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้มุ่งก็หมายถึงไลท์ไง
เออใช่ไลฟ์อยู่เมื่อกี้เข้าไลฟ์เขาก็มืดปกติ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรแล้วนะ อ๋อเมื่อกี้นิกจะถามว่าทำไมคุณถึงไม่มีแฟนมีตอะ
โอ้ไม่เอาผมเขิน
จริงปะ
ใช่พูดจริงกลัวไม่มีคนมา
บ้า
จริงจริงพูดจริงกลัวไม่มีคนมา
คุณก็ทำแบบจำกัดคนดิสัก7-8 คนมันก็เต็มแล้ว
กลัวไม่มีคนมาพูดจริง
เกินบ้าเหรอเมื่อกี้เขาบอกว่าจริงๆนิกกี้ณฉัตรจะจัดแฟนมีตตั้งนานแล้วแต่ว่าคนไม่พอราชมังก็เลยยังหา location ไม่ได้
แต่ของผมถ้าจัดก็คือไม่เก็บตังค์ด้วยฟรีด้วย
เออ ใช่ปะนี่ไง
แต่ว่าถ้า
ห้ามของค่ายได้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวช่วยบอกกันก่อนนะครับล่วงหน้านะครับผมจะได้แบบอยากเท่เลยยอมแบบจัดอิมแพกแล้วไว้โล่งๆไปเลยนั่งแค่แถวหน้าพอ ที่เหลือเดี๋ยวเอา standee คน นั่งเอา
ดีนะ
แล้วก็เปิดลำโพงเหมือนคนเสียงดังอ่ะ
แต่จริงเราเป็นคนเสียงดังเองเราทำจัดเองนู่นนี่นั่นเอง
อ๋อได้ครับถ้า FC ไปบอกนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแบบ ล่วงหน้านานๆนะครับ
ไปเว้ย เออเห็นไหมน่าทำ เนี่ย
นิกเขาไปแต่เขาอาจจะไม่ขึ้นเวทีไงเพราะว่าแบบถือทิชชู่ซับหน้าให้ผมอยู่หลังเวที
กับอะไรบ้องไม่ใช่ <laughs> เติมอะ โอ้ยจะเป็นลม เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิดกันอย่างเงี้ย แกล้งเก่ง ชุบเช็ดหน้าว่ะอืม แกหยุดดี
อ๋อ3 ล้าน sub ใช่ไหมครับ อ๋อได้ถ้า FC จะมาจริงๆบอกนะเดี๋ยวผมแบบ ต้องไปหาที่ก่อนนะ
หา location เหรอ มันต้องงัดอ๋อเมื่อกี้พี่อ้ำมา
อืม พี่อ้ำ
พี่อ้ำจอยบอยคุณไปซื้อที่คุณเคยไปถ่ายรายการกับพี่เวียใบโยก
อ๋อซื้อเสื้อเขา
ตอนคุณ ถ่ายพี่อ้ำมาพอดี
ใช่ซื้อเสื้อเขา
เอาเหรอเอาคุณซื้อเสื้อเขาเหรอ
ใช่ไหมพี่อ้ำที่ขายเสื้อวินเทจป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่อ้ำเห็นนิกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอนิกสนิทกับน้องชายเขา
ใช่
อืม
ไปซื้อเสื้อเขามา
เออร้านนั้นใช่ไหมนิกก็ไปเหมือนกันนะนิกไม่ได้ซื้อเสื้อนิกซื้ออีกอันนึง
อ๋อ
ใช่ ซื้อสิ
อ๋อก็นี่ก็ชอบเสื้อวินเทจอะไรเงี้ย
นิกไม่ได้ชอบเสื้อวินเทจค่ะนิกไปซื้อเขียวๆค่ะ เขาขายเขียวๆไง
ใช่ใช่ใช่ในร้านเขาขาย
อืมอืม
อ๋อดูอย่างนี้ดีกว่าครับ FC เดี๋ยวพี่เบียร์เขาจะมีโรงแรมใหม่เดี๋ยวรอโรงแรมใหม่เขาเสร็จก่อนเผื่อแบบยืมฮอลูกพี่หน่อย
เอาสิเอาสิเอาสิ
ได้แต่ว่า3 ล้าน sub ใช่ไหมจัดโอเคได้แต่ว่าเดี๋ยวผมอยากรู้ก่อนผมอยากทำมันไงเผื่อผมแบบถ้า FC มากันจริงๆอะไรเงี้ยผมจะอยากแบบ นักร้องอะอยากให้ใครมาร้องมั่ง
เฮ้ยอะถ้าใคร ทำโหวตไหมใครไปบ้างก็พิมพ์มาเลยค่ะ
แล้วของผมอะกินเหล้าในฮอได้เลย ใครจะเข้าใครจะเข้าใครจะเข้าอ่ะมี welcome drink ก่อนคนละช็อตเลย
งานเริ่มกี่โมงอ่ะ
เอา เอาให้เมากันไปเลย
เอองานเริ่มกี่โมงอ่ะ
มัน
นี่เห็นไหมทุกคนไปคุณเกิน500อยู่แล้วยังไงก็มี
ไม่ผมมาเป็นปมในชีวิตไงผมเคยไปอีเวนต์แล้วมีแฟนคลับมาคนเดียวผมก็เลยหลอน เดี๋ยวนี้เวลาผมไปทำอีเวนต์นะผมต้องไปลากแบบแม่บ้านอะไรที่อยู่ตามห้องน้ำอะมาดูด้วยแล้วก็เลี้ยงเบียร์ ผมไปเกณฑ์คนมาแบบใครมาดูผมนะผมเลี้ยงเบียร์คนละกระป๋อง จริง
นี่ไงยังไงคุณก็จัดได้เนี่ย3 ล้าน sub จัดไปเลยจัดแบบมันๆสไตล์แบบ FC ขาหื่นนะตีมันสีม่วงไปเลย
หืม
เท่เลย
เดี๋ยวเต้นนี่เลยเอาผู้หญิงมาเต้นรูดเสาตามเสาเลยอะสัก100เสาอะ
FC บอกเข้าฟรีก็ไม่เป็นไรกูกำเงินไปจ่าย
เข้าฟรีเลย FC เอาแบบใครอยากให้เท่าไหร่ก็พอ ไม่คิดตังค์แบบแต่ใครอยากช่วยกี่บาทก็เต็มที่สแกนได้ <laughs> เหมือนค่าซอง
ตายอะ เออก็ดีนะเออก็ดีนะเฮ้ยคุณทำดีคุณทำดีมันถึง3 ล้าน sub แล้วใช่ปะ
<laughs> ยังอีกแป๊บเดียวใกล้แล้ว
เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ นี่ไงนี่ไงรวมรวมเลย
แต่ welcome drink ทุกคนนะใครเข้าเนี่ยคือแบบ welcome drink หมด
เพราะว่ามันเคยมีคนมาบอกว่า เขาเป็น FC คุณอะมา7-8 ปีละยังไม่เคยได้ไปงานมีเลยครับ
นัวในงานได้ไหมกลัวจะมีเฉพาะผู้ชายกันอย่างเดียวอะสิ
อยาก
<laughs> รู้ทรงแล้ว กันคนนะผู้ชายล้วน
คุณนัดวันที่มีบอลไปเลยเว้ยเราดูบอลกันอย่างเดียว ใครไม่ดูก็อยู่โซนนอกอะไรเงี้ยใครดูก็จัดเต็มมาดูด้วยกันเฮ้ยนี่ว่ามัน
อ๋อ กลัวต่อยกันดิแมนยูลิเวอร์
จะต่อยกันเนาะ
จะโดน FC ต่อยด้วยดิ ไปล้อเขาไง
วันนี้มานานแล้ว
อ๋อทำเสื้อขายได้ครับอยากทำเสื้อขายเหมือนกันครับ
เฮ้ยเอาสิเอาสินี่ไง supporter เยอะแยะ
นักร้องดีกว่าใช่ไหม
FC รอตีแล้วเนี่ย
นักร้องดีกว่าบอลไม่ได้เดี๋ยว FC ทะเลาะกันเอง ทำเสื้อหรือทำเสื้อ
ร้องเองเลย อืม โหพี่ตูนมาร้องเลยนะ สุดไป ไปครับ เออถ้าคุณทำเสื้อขายคุณจะทำเป็นยังไงถ้าสมมติคุณลองคิดเดี๋ยวถ้าคุณจัดงานอ่ะมันจะเป็นยังไง
อยากทำเสื้อขายแต่ว่าไม่รู้ทำอะไรอะไรดีอ่ะ
น่าจะไม่พ้นอีโมจินี้หรอกค่ะ สีม่วงเนี่ย ถ้าทุกคนพร้อมใจกันใส่หลังชื่อขนาดนี้เขาก็ใส่เสื้อคุณได้
เยอะ แบบ ปีศาจใช่ไหม เราต้องแบบปีศาจน่ารัก
อืมเขาก็อินดี้เสื้อคุณอยู่แล้วลายสาวเอ้ยนี่โชว์เหนือว่ะเฮ้ยดีนะ
น่ารักอ่ะ
ลายสาว
ลายสาวอ่ะ
เออสาวแบบคุณก็ list เลยแบบ โซนไหนขายดี
ต้องลายปีศาจน่ารักน่ารัก
ทำไปสักพักเป็นแฟนมีที่สตาร์ทสักประมาณ3 ทุ่ม นะเพราะว่าดูจากไลฟ์สไตล์ของคุณเขาแล้วคนทุกคนก็ต้องปรับตามนะคะแล้วก็ ไปสตาร์ทจบกันอีกทีประมาณตี 2เออ
กลัวเจ้าของแฟนมีจะเมาเลย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราคือไม่มีค่าเข้านะคะทุกคนก็หิ้ว
เข้าฟรี
เอง
มาเลย
เออหิ้วกลมไปเองอยากกินอะไรก็ซื้อไปรวมกันนะคะนั่นแหละจบแหละสบายใจ
เดี๋ยวไปขอสปอนเซอร์ช้างก่อน
เออก็ดีนะน่ารักดีนะ
เออแล้วกินเบียร์กันในงานเลยงานผมอะเต็มที่
เออนี่ไงนี่ไงโอ้โปรโมท
กินเบียร์กันในงานเลยครับเบียร์ฟรีครับกินเบียร์กันในงานเลยครับ
พี่โจมา
มันๆครับ
แต่ก็น่าจะสนุกนะแล้วแบบคุณก็คัดแบบสไตล์ทรงที่แฟนคลับคุณชอบไง ใช่ไหมสาวๆสวยๆไปแล้วก็เนี่ย แล้วก็มีพี่ป๋องเป็นแขกรับเชิญพูดติดอาวไปหมดแล้วเป็นแขกรับเชิญ
ป๋อง ป๋องเป็นพิธีกรในงาน
เอาไปบอกที่สลับกันมา
ป๋องกับแจ็ค <laughs> เละ
ก็สนุกอยู่นะ นิกก่อนเลยนิกไปนิกก็งงค่ะนิกเป็นสายงงค่ะนิกไฮเข้าไปเลยตาลอยเข้าไปเลยค่ะ
แล้วจะมีช่วงเปิดเพลงสนุปด็อกแล้วจะให้คนในงานน่ะดูดกัน แล้วก็ให้คุณนำดูดอะ เอาป่ะ
ทุกคนพร้อมจอพร้อม
แล้วคุณชูแบบคุณชูโลขึ้นไปเลยแล้วแบบว่าเอาพวกเรา หนึ่งสองสามปูดยาวๆแล้วก็ดูดปูด แล้วก็ พ่นควันเลยแทนสโมก
ควันแม่งขึ้นไดไอไม่ต้องเนี่ยนี่ location ที่ไหนนะโรงแรมพี่เบียร์อยู่ปะ โรงแรมเพิ่งเปิด
กลัวโรงแรมว่าไฟไหม้ดิ
เออ ก็คือ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่ตรวจไฟไหม้ทำงานนะคะ น่ากลัวมากเลยเออนี่กูพูดอะไรอยู่เหมือนกันเขาถามว่านี่กูฟังอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> กูพูดอะไรอยู่วะเนี่ย ใช่แล้วก็ให้ควันโหมงไปเลย อุ้ยอย่างนี้เราก็หาสปอนเซอร์แบบเขียวๆได้ปะ <laughs> ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
อืม
หาสปอนเซอร์เขียวๆสรุปจัดงานอะไร เหมือนปาร์ตี้สละโสดประเภทหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็น
ใช่ใช่ต้องลงข่าวให้คนด่าเลยงานผมมันต้องลงข่าวให้คนด่าเลยอย่านิ่งอย่านิ่ง
ที่แฟน
เอาหน่อย <laughs> แล้วก็โดนรวบ
เราก็ตัดกันเงียบๆเหมือนเป็น exhibition ไงแล้วก็มีม่านดำๆใช่ไหมเป็นม่านดำๆเข้าไปแล้วมันมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย เออพืชสวนโลกเออดีว่ะพี่โจพืชสวนโลกเลิศ ไปเรื่อยไปคือถึงบ้านเลยครับ
อ๋อใกล้แล้วครับ
เขาถามว่าคุณจะโชว์อะไรในงานถ้าจัดแฟนมีต
อะไรนะ
เขาถามว่าคุณจะโชว์อะไรในงานถ้าคุณจัดแฟนมีต
อยากเล่นมุกเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเกรงใจ
โอเค โอ้ยฉันเหนื่อยมาก
ใช่ใช่อย่านิ่งอย่านิ่ง นิ่งไม่ได้ต้องมีเรื่องให้คนด่าหน่อยนี่ล่าสุดคนด่าเรื่องเปสาวไปแล้วเนี่ยอย่านิ่งอย่านิ่ง
อ๋อที่คุณไปออกช่องคุณแก้มบุ๋มใช่ไหม
ก็ทำเวอร์เกิน
เขาจะเอาอะไรมาด่า อ่า เออเก็บเงินเยอะๆเก็บเงินเยอะๆคุณ โอ้ รู้อัลกอริทึมของแอปแดงมันขึ้นทุกคนฉันเห็นเขาบ่อยขึ้นช่วงเนี้ย
คุณเห็นผมบ่อยเพราะว่าคุณอ่ะ search ชื่อผมมาดิ
ไม่ใช่เพราะว่า FC คุณอ่ะให้เราไป search หาช่องที่ชื่อ Fave Moment แล้วมันก็
แสดงว่าคุณอ่ะ search ชื่อผมแบบ
ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่า search หรือเปล่า search แบบแอบดู ไอ้นี่หรือเปล่าดูประวัติหรือเปล่า
ไม่ใช่แอป
ดูวีรกรรมหรือเปล่าคะ
โอ๊ย แม่งดาราก็ปั่นแฟนคลับก็ปั่นลงไลฟ์ก็ทิ้งเลย1,000
search ดูวีรกรรมหรือเปล่าคะ ใช่ไหมอย่างนี้คือแบบจะ search ดูวีรกรรมหรือเปล่าแบบอุ้ยเขาเป็นยังไงมั่งเนาะ
ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก
เขาผ่านอะไรมามั่งเนาะ
มันคืออัลกอริทึมมันไม่เกี่ยวกับผม
แน่นอน search เช็คประวัติเขาเรียกเช็คประวัติ ทางเงี้ยเช็คประวัติอยู่
ถามว่าง่ายกว่าทำไมต้องไปเช็ค
เช็คประวัติ AI มันรู้
รู้แหละจะมารู้ดีกว่าได้ไงไม่ได้ดู
มันรู้นะคุณถ้าขึ้นผมบ่อยๆถ้าคุณ search
โอ้ยไม่คุยแล้วไม่คุยไม่คุยกับทั้งคุณและ FC แล้ว
ตอน search เนี่ยตอน search เนี่ย search ว่าอะไรนิกกี้ณฉัตรหรือว่านิกกี้
เฟ ฟ moment เอาดูไหม
นิกกี้อะไรนิกกี้โสดไหมหรืออะไร
ไม่มีไม่โหนิสัย <laughs> คุณไม่ไหวแล้วคุณเหนื่อยมากแล้ว
อยากรู้ search ว่าอะไร นิกกี้ณฉัตรหรือนิกกี้โสดไหม
นิกกี้จิ้นสาวใครบ้างอ่ะหนึ่ง
อ๋อ
เออ อย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิ คุณอย่างเงียบอย่ายิ้มด้วยเร็วอย่างเงียบ
หืม
<laughs> ทุกคนเราไม่เคยไปนั่งตั้งหน้าตั้งตาส่องนะ
ผู้หญิงก็เป็นทุกคนหรือเปล่าถามจริงแบบต้อง search เช็คประวัติอะไรเงี้ย ไหนเช็คกันหน่อยซิว่าไอ้นี่มันที่ผ่านมามันซ่าแค่ไหน
ของเราเหรอเอาถ้าถามเราจริงๆเราไม่ค่อยเช็คเราไม่อยากมี database ไปรู้จักใครสักคน
แต่ search ไหมถามจริงอะ
ไม่ได้ search ไปดู fave moment ไปดูหน้าตัวเองว่าแม่งโคตรแย่เลยวันหลังทำหน้าดีๆอันนี้พูดจริงๆเอาแฟนคลับจริงไหม ช่วยหน่อยจริงไหมอันนี้พูดจริงทำไมไม่มีใครพูดใช่ไหม
เมมแบบ
ไม่พูด เอาแม่งเอาคืนกูละ
แล้วเมม
ไม่บอกหรอก
แล้วเมมเมม เมมชื่อผมว่าอะไรแบบนิกกี้เฉยๆหรือว่าแบบที่รักอะไรเงี้ยอยากรู้
เมมในไหนคะยังไม่มีอะไรให้ต้องเมม
ยังไม่มีเบอร์นะครับ FC แกล้งแกล้ง
ไม่มีนะทุกคนเคลียร์นะมันไม่มีอะไรนะ
มีเบอร์ป่ะไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่บอกหรอกเดี๋ยวแม่งเอาคืนละไม่บอกหรอก นิสัยไม่ดีพวกเนี้ยนิสัยไม่ดี โอ้ยฉันเหนื่อยมาก เราเข้าไปดูจริงๆแล้วเราเข้าไปดูเราคนพบว่าเออควรทำหน้าดีๆไว้อย่างนี้อย่าทำอะไรอย่างนี้ ใช่ โอ้ย หายเลยหายไม่ไลฟ์แล้วหินส่งพัดลมมาให้ ขอบคุณค่ะ
คุยกับไอ้หินเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมถึงบ้านแล้วต้องวางก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปดูเฉย
บ๊ายบาย โชว์ตัวไนล่าสักทีได้ไหมอยากเห็นไนล่าไม่เคยเจอไนล่า
ๆอืม
อยากเห็นไนล่าอยากเห็นไนล่า
ได้ยังไม่ถึงบ้านเลย
อ่ารอเดี๋ยวรอรอเดี๋ยว เออเห็นไหมเนี่ยหินมาหน่อยดิ มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยออกไม่ได้แล้วก็ทีมคุณ เนี่ย1,400 คนยังไม่มีทีมเราอยู่สักคนเลยเศร้าอ่ะคุยกันนะ
แก๊งผมหมดแก๊งปีศาจครับแก๊งผมครับ
คุยจนเจ็บคอไม่มีทีมนิกสักคนไหมทีมนิกกี้เศร้าอ่ะ
แก๊งผมครับ
เนี่ย เนี่ย เออไม่อยากดูในล่าแล้วไม่ดูก็ได้ ไม่กด โอเคโอเคทำมันไม่รู้เรื่อง แกงนี้ลองไม่หมดแล้วจริงค่ะตอนนี้เหมือนโดน1,400กว่าคนก็คือ จะฆ่าให้ตาย
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดูในไลน์นั้นนิกไปคุยกับแฟนคลับก่อนนะ
ได้จ้าบ๊ายบายค่ะ
โอเคครับ FC ครับบ๊ายบายครับครับเลยครับ
น่ากลัวมากคุณน่ากลัวมาก มันไม่มีอะไร บอกไป10 ที เออแชทเดือดมากเลยอ่ะไหลมากเลยอ่ะ อ่ะขายของก่อนขายของคนอุตส่าห์เยอะเออใครเครียดนะคะอย่าลืมซื้อนะคะทักมาซื้อก็คือดูแลส่วนตัวเองด้วยดิฉันเองนะคะรบกวนหน่อยนะคะขอนิกดูแลหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ เรื่องความเครียดไบโพล่าความเศร้ากรดไหลย้อนนอนไม่หลับนะคะ ไมเกรนนะคะภูมิแพ้นะคะแล้วก็ อะไรดี
แต่วันนี้ไฟมืดนะแต่ว่าแก้มออกแดงๆอะไรเงี้ย
แต่งหน้ามาอยู่นะตะกี้นะแฟนคลับเขาอยากให้แต่งหน้ามาไลฟ์บ้าง
อ๋อแต่งหน้ามา
แต่งหน้ามาแต่งหน้ามา
อ่า FC คิดเอานะครับ
<laughs> เขียดวะ มีใครทีมนิกบ้างปะมีใครทีมโลกบ้างปะ
แล้วปกติไปแบบว่า dirty bar บ่อยไหมครับ
เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปละค่ะไปล่าสุดนานมากแล้ว
อ่าโอเค
อ่า
อืม
เออพรุ่งนี้มิจฉาชีพว่ะน่ากลัวว่ะ ที่เราทำได้แล้วนะ
อ๋อนี่คือจะไล่ลงแหละว่าเออทำเป็นแล้วไปเถอะ กินแกงต้มตุ๋น
เรา โดนหลอกตลอดเลย
แล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วที่เห็นบอกว่าแบบว่าจะเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยมีช่างไงแบบว่า
คุณอยู่ตั้งแต่หลอดไฟเลยเหรอ
โหอยู่ตั้งแต่หลอดไฟอ่ะ
คุณคุณอยู่ตั้งแต่ไหน
โหอยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว
อยู่นานแล้วด้วยเหรอ
อยู่นานแล้วซุ่มมานานแล้ว
อ๋อซุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
อุ้ยห้องนี้แม่งน่ากลัวทุกคนเลยว่ะ
แต่ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟนี่ต้องเปลี่ยนต้องตามแบบว่าช่างไฟนะแต่พี่นิกเรียนจบมาไฟฟ้ามาช่างไฟฟ้ามา
อืมต้องอาจจะต้องสูงหน่อยนะเพดานมันสูงนิดนึง
มีเก้าอี้ไม่เป็นไร
มีเก้าอี้พกมาเอง
พกบันไดไปด้วย
พกบันไดไปด้วยโอ้ย ยังไงวะ น่ากลัวมาก อ๋อ ทำรูปใหญ่รออีกคนเข้ามาไม่เอาอ่ะน่ากลัวมากเลยเอาหนึ่งต่อหนึ่งพอเราสู้ไม่ไหว
เฮ้ยแต่พอมันภาพมันใหญ่มันจะคุยสนุกขึ้นไง
เราสู้เราไม่ไหว
ใช่ปะล่ะแบบว่า จะมองแบบว่าภาพมันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ย
เหนื่อยแล้วว่า เหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
<laughs> ไม่พกไอ้นี่ขี่คอเพี้ยนนะ <laughs> นี่เห็นไหมซุ่มนี่มา <laughs> ซุ่ม
โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัว
มีคนซุ่มฮะ
หนักจัด หนักจัด หินหินบายบาย
โอ้ยได้แล้ว ได้ผมไปก็ได้จัดไปดูบอลเลย
เอาไม่เอา แมนซีเตะวันนี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่เป็นไร
ไม่รู้จะดูอันนี้ไงบอลไทยU23
อ๋อมีวันพระตอนนี้เหรอ
มันแข่งเที่ยงคืนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์
อ่าเออเอ้ยเดี๋ยวแวะดูด้วยดีกว่า ถ้ายังไม่ลง
CCTV ได้ครับได้ครับเจอกันครับ
บ๊ายบายพี่ขอบคุณนะอุตส่าห์จะมาสอนทำ TikTok
แล้วสรุปมีปะยาแก้เขินอะไรเงี้ย
ไม่มีมีแต่หลอดไฟ
มีแต่หลอดไฟได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ ไล่เลยไล่เลยให้ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆโอเค น่ากลัวมากแม่เอาแชทหายอีกแล้วเห็นไหมเจอแต่อันใหญ่ๆ เออจิตใจแข็งแกร่งมากเลยใครถามว่านั่งสมาธิแล้วเป็นไงนี่คือผลของการนั่งสมาธินะคะ ก็คือไม่ได้ผลนะคะ <laughs> โลกเหมือนเดิม เฮ้ย น่ากลัวมาก โอ้ยเหนื่อยว่ะแป๊บนึงขอพักแบบไม่พูดอะไรกับใครแป๊บนึงได้ปะ